สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องนกฮูกนะคะ นกฮูกนี่ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี มีโชคมีลาภ ความประสบความสำเร็จ ในศาสนาฮินดูเนี่ยนกฮูกก็เป็นตัวแทนเป็นยานพาหนะของแม่พระแม่ลักษมีนะคะ ส่วนคนญี่ปุ่นเขาก็ถือว่านกฮูกนี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี มีโชคมีลาภ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละประเทศแต่ละประเทศไปนะคะ อ่า ก็มาลงคลิปแค่นี้แหละค่ะ ก็คือบางครั้ง อันนี้ฉันก็ คือจริงๆอ่ะฉันมีไว้ฉันชอบนกฮูกอยู่แล้ว ฉันว่าน่ารักดี นกฮูกนี่เป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางคืนนะคะคุณ เออ นางจะหากินตอนกลางคืน ส่วนเรื่องความเชื่อนั้นก็แล้วแต่ใครแต่มันนะคะ แต่จริงๆฉันว่ามันน่ารักดี ฉันก็เลยมีไว้นิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่มาลงมาฝากกันนะคะ ชอบก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาโชว์อีกเรื่อยๆ มีความรู้เล็กๆน้อยๆแบบว่าพอคร่าวๆนะคะ คุณผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ กระเทยเฒ่าก็เมาท์มอยแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ